หญิงคนนี้อยู่กับสามีเนี่ยมาเจ็ดปีเพิ่งได้แต่งงานกันปีเดียว
ครับ ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็อาจจะพูดว่าในในคำหนังสือเขียนว่าหลอกให้ทำประกันแล้วก็เพิ่งมาจดทะเบียนกันได้ปีหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ แต่ก่อนหน้าที่จะให้ลูกชายอายุสิบหกปีซึ่งติดยาบ้าเนี่ยนะฮะหรือว่าติดยาเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ทำร้ายหรือว่าฆ่าพ่อเลี้ยงเนี่ยนะฮะเคยทาบทามกับ
ครับ
ลูกน้อง
ภรรยาภรรยาผู้หญิงเคยไปทับเคยไปคุยกับคนอื่นเพื่อที่จะให้มา
ภรรยาผู้หญิงเนี่ย ฮะคือเขาทำธุรเขาเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์
ฆ่าสามี อ๋อครับ
แล้วก็มีเด็กคนนี้อายุสิบแปดเรียกนามสมมุติว่าในหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
เคยทาบทามในหนึ่งมาแล้ว
ครับว่าจะให้ยิงสามีตัวเอง
นะฮะ เอาไหมมีรางวัลให้จะให้เงินแล้วก็ให้บ้านอะไรก็ว่าไป
ครับครับ ครับ ครับ
ในหนึ่งไม่เอา
ครับ
ก็เลยมาบอกลูกชายอายุสิบหกปีซึ่งติดยาบ้า
ครับ ครับ
และลูกชายยิง
อืม
จากข้างหลัง
ครับ
ตอนนี้เป็นข่าวหน้าหนึ่งนะฮะแล้วก็ทางเว็บไซต์ก็ลงกันกระจาย
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยเนี่ยเอาเอาละตอนนี้ผู้หญิงคนนี้สารภาพแล้วฮะ
ครับ
สารภาพแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเขายังมีมีสิทธิ์สำหรับคนที่ถูกกล่าวหาใช่ไหมฮะ
ครับ
ยังมีสิทธิ์อยู่ที่จะ
ผู้ถูกกล่าวหายังมีสิทธิ์ปฏิเสธได้เสมอ
ยังมีสิทธิ์ปฏิเสธ
ถึงแม้ว่าจะไปชั้นศาลก็มีสิทธิ์ปฏิเสธครับ
ทั้งทั้งที่บอกไปแล้วว่าทำ
ครับ
มีการพลิกคดีเกิดขึ้นได้เสมอ
ไม่ใช่พลิกคดีเขาเรียกว่าเป็นการกลับคำให้การ
กับคำให้การ
ครับ
ซึ่งเกิดขึ้นบ่อย
มีมีมีเกือบมีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ในชั้นสอบในชั้นสอบสวนของพนักงานสอบสวนอาจจะรับไว้แล้ว
ครับ
แต่พนักงานสอบสวนยังสอบไม่เสร็จ ต้องสอบใหม่ไปเรื่อยๆ
ครับผม
ในชั้นนี้อาจจะมีการกลับคำให้การได้
ครับผม
นะครับชั้นอัยการก็เหมือนกันกลับคำให้การได้ ชั้นพิจารณาของศาลก็เหมือนกันครับกลับคำให้การได้ไม่ใช่ว่าพลิกคดีนะถ้าพลิกคดีก็คือจากผิดเป็นถูกอันนั้นคือพลิกคดีนี่เรียกว่ากลับคำให้การ
ครับผม อืม อืม
จากรับเป็นปฏิเสธ ครับ
ก็คือเรียบเรียงเรื่องก็คืออ่ะแล้วนี่เขาว่าตีหน้าตายนำศพส่งโรงพยาบาลด้วย
ครับ
ชาวบ้านก็โอเคตำรวจอะไรมา
ครับ
หาสาเหตุว่าโดนปล้นหรืออะไร
ครับ
อ้าวเอ่อยอมรับปุ๊บนี่เข้าคุกเลยใช่ไหมฮะ
ความผิดอย่างนี้ถือว่าเป็นความผิดที่ค่อนข้างรุนแรง นะครับ
ฮะ
โทษสูง
ครับ
โทษสูงถึงโทษประหารชีวิต
คือกฎข้อบังคับที่ออกมาเนี่ยคือประหารใช่ไหมฮะ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองสองแปดแปด
ครับผม
นะครับโทษสูงประหารชีวิต
อืม
ผู้ใดฆ่าผู้อื่นผู้นั้นต้องรับโทษประหารชีวิต
อืม
โทษสูงฮะพนักงานสอบสวนมีสิทธิ์ที่จะควบคุมตัว
ครับ
กักขังบริเวณไว้ได้เลย
ฮะ
แต่สำหรับลูก พนักงานสอบสวนไม่มีสิทธิ์ที่จะกักขังนะเพราะเป็นเยาวชน
อ้าวเหรอฮะ อ้าวแต่ลูกเป็นคนยิง
ลูกอายุเท่าไหร่คุณบอล
สิบหกครับ
สิบหกไม่ครบสิบแปด
อ้าวเหรอฮะ
ต้องส่งต้องส่งสถานสถานพินิจ
โอ้โห
ครับลูกยังได้รับความคุ้มครองของการเป็นเยาวชนอยู่
เอ๊ะผมถามหน่อยสถานพินิจเนี่ย
ครับ
สมมติว่าเด็กต่ำกว่าสิบแปดใช่ไหมถึงจะอยู่ที่นั่น
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคดีให้จำคุกในสถานพินิจห้าปีเนี่ยเราต้องไปศาลผู้ใหญ่ไหมฮะไปไป
ถ้าถ้า
คุกผู้ใหญ่ไหมฮะ
ถ้าผู้ถ้าผู้กระทำความผิด อายุ เกินกว่าสิบแปด นะครับเราต้องดูเป็นเป็นเรื่องเรื่องไป
ฮะ เป็นเรื่องๆไปใช่ไหมฮะอ๋อจะมาว่าตีความตรงๆเลยไม่ได้ใช่ไหมฮะเอาเด็กสิบหกเนี่ย
ครับใช่ฮะใช่ ใช่ฮะใช่ใช่ฮะ แต่สำหรับเด็กเด็กสิบหกเนี่ยแน่นอนเลยครับไม่เกินกว่าสิบแปด ห้ามกักขังหรือนำไปสู่เรือนจำที่เป็นของผู้ใหญ่ต้องไปไปอยู่ที่สถานพินิจ
อ๋อ
สถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชน
ไม่ว่าจะเป็นคนยิงจะยิงกี่คนไงก็ตามเพราะอายุของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้แล้วแล้วจะผมถามหน่อยในรูปคดีอย่างเงี้ย
ครับ
ผู้หญิงเนี่ยสมมุติว่าเท่าที่ดูแล้วเป็นชาวบ้าน
ครับ
อาจจะไม่มีเงินทองที่จะไปจ้างทนายเก่งๆอย่างพี่มาเข้ามาสู้เนี่ยอาจจะมีทนายที่เขาทางศาลให้มาใช่ไหมฮะ
ครับ เขาเรียกว่าทนายขอแรง
ทนายขอแรง
ใช่ครับ
<laughs> เป็นชื่อเรียกทนายขอแรงนะฮะ
ครับ ทนายขอแรงฮะเป็นชื่อเรียกทางการเลยนะครับ
อ๋อนี่ทางการเหรอฮะ
ใช่ครับ
ทนายขอแรง
ทนายขอแรงครับใช่
มาว่าความ
ใช่ครับ
ต้องสู้สู้คดีแทนลูกความแน่นอนใช่ไหมฮะ
ต้องสู้ฮะต้องสู้ต้องสู้ไปตามข้อบัญญัติของของกฎหมายครับ
แล้วอย่างเงี้ยผมถามหน่อยว่าจะต้องมี การเอาเรื่องต่างๆที่ไม่เป็นความจริงมาอ้างอย่างเช่นว่าเอ่ออยู่ด้วยกันเนี่ยรันทดมากเลยสามีชอบตบตีเนี่ย
ครับ ครับ
คดีอย่างเงี้ยที่พี่กบเคยเจอเนี่ยมีเข้ามาเป็นองค์ประกอบไหมฮะ
คือคือคือการจะอ้างว่าอยู่ด้วยกินฉันสามีภรรยากับสามีด้วยเหตุรันทดอะไรต่างๆความยากจนข้นแค้นนะครับ
ครับ
ข้อนี้เรียนตรงๆคุณบอลเคยเจอ อ้างไม่ได้
เอาเหรอฮะ
อ้างไม่ได้ถ้าคุณรันทดกับสามีคุณอยู่นะครับ ยากจนข้นแค้นใหม่ๆบอกว่า กินไก่ห้ากินไก่ย่างห้าดาวอยู่ๆมากินปลาทูปลาเค็ม
ฮะ
ถ้าคุณอยู่ไม่ได้คุณก็เลิกลากันไป คุณจะมาคิด
อืม
คุณจะมาคิดวางแผนตาเตรียมแผนขั้น ตาเตรียมแผนการเป็นขั้นเป็นตอนขนาดที่ว่าให้สามีไปทำประกันชีวิต
ฮะจดทะเบียนก่อน
จดทะเบียนจดทะเบียนก่อนอยู่กันมาหกปีห้าปีไม่จดทะเบียนไปแต่งงานจดทะเบียนสมรสและไปทำประกันชีวิต
ฮะ ฮะ ครับ
ผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์ก็คือ ผู้หญิงก็คือภรรยา
ฮะ
ผ่านมาแล้วก็ให้ไปจ้างวานกับคนงาน
อืม
ใช่ไหมฮะคนงานไม่เอาด้วยต้องมาบอกลูกให้ลูกทำ
ครับผม อืม
ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าการวางแผนตัดเตรียมเป็นขั้นเป็นตอน คุณจะมาอ้างว่าอยู่กินด้วยกันด้วยความรันทดยากจนข้นแค้นเนี่ย
อืม อืม
อ้างไม่ได้
นี่ไตร่ตรองเลย
อันนี้
ใช่ไหมฮะ
ตัดเตรียมวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนเลยครับ
ตาเตรียมวางแผนเลย อ๋อในในศัพท์ศาลนี่ตาเตรียมวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อที่จะฆ่าผู้ชายคนนี้
ใช่ฮะ ใช่ใช่ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วผมถามหน่อยไอ้เจ้าพนักงานลูกจ้างเนี่ยที่โดนทาบทามอายุสิบแปดเนี่ย
พนักงานลูกจ้างที่บอกอที่ทางฝ่ายภรรยาไปติดต่อว่าจ้างที่จะให้ไปยิงสามีนะครับ
ตอนแรกจะให้ทำเนี่ย
เขาไม่ผิด
เอาแต่ว่ารู้รู้รู้เห็นรู้เห็นว่าอาจจะเกิดขึ้น
รู้ รู้ ครับ
แต่อย่างนี้มีส่วนไหมฮะ
แต่จริงๆถ้าถ้าเขามีจิตสำนึกที่จะ เป็นพลเมืองดีน่าจะไปบอกตำรวจนิดนึงใช่ฮะ
ฮะ น่าจะบอกตำรวจใช่ไหมฮะ
แต่ถามตรงๆตอบตรงว่า น้องผู้ชายคนเนี้ยที่ถูกทาบทามแล้วและไม่ทำเนี่ยไม่ผิด
ไม่มีความผิดทางกฎหมายแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ถ้าคิดว่าตัวจะเป็นพลเมืองพลเมืองดีต่อสังคม
อืม ฮะ
รักนายจ้างสักนิดนึงกลัวนายจ้างจะถูกยิงตายเนี่ยไปบอกตำรวจนิดนึงครับ ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องนี้ก็ก็พูดกันยากนะฮะเพราะว่า
พูดยากครับใช่ครับ
การที่เราจะขู่บางทีขู่เพื่อนเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตืบเลยเดี๋ยวยิงเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยไม่รู้ว่าจริงเท็จขนาดไหนแต่เคสเนี้ยคือแจ็คพอต
ครับ อ่าครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ทำจริง
ครับ
อย่างเงี้ย คดีเงี้ยประหารแน่นอน ใช่ไหมตามตามกฎหมายอะ
ประหารประหารครับ
แล้วผมถามหน่อยเงินล้านหนึ่งนี่ลืมไปเลยกับประกันเนี่ย
คือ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 นี้ครับ กรมธรรม์ประกันชีวิตของแต่ละประกันต่างๆถ้าผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์เป็นผู้กระทำการซะเองที่ให้คนทำประกันนั้นน่ะเสียชีวิต
ครับ
ผลประโยชน์จากกรมธรรม์คนนั้นไม่ได้รับเลยครับ มี
ไม่ต้องพูดกันเลย
ไม่ต้องพูดเลยฮะมันจะถูกบล็อกไว้ในกรมธรรม์หมดเลย เอาล่ะ
อ๋อ
ผม ทำประกันชีวิตไว้
อืม
สิบล้าน
สิบล้าน
ผลประโยชน์ตกกับคุณบอล
ครับ
อยู่ๆวันดีคืนดีคุณบอลมาฆ่าผมตาย
ครับ
การพิสูจน์ของของพนักงานสอบสวนการพิสูจน์ของบริษัทประกันมาปรากฏเพราะว่าคุณบอลเป็นคนวางแผนฆ่าผม
อืม
คุณบอลอย่าหวังนะว่าสิบล้านคุณบอลจะได้ประกันไม่จ่ายครับมันจะถูกบล็อกไว้ในข้อสัญญาเลยฮะว่าผู้ได้รับผลประโยชน์เป็นผู้กระทำความผิดซะเองเพื่อให้รับผลประโยชน์ตามกรมธรรม์เนี่ย
อืม อืม
ถูกตัดไม่ให้รับผลประโยชน์
นี่เป็นคดีที่ผมสังเกตว่าในยุคสมัยนี้เกิดขึ้นบ่อยมากนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็คนก็ยังคิดว่าจะได้เงินประกันตรงนั้นมา
ไม่ได้ครับ
ซึ่งผมเคยดูจากประสบการณ์ผมนะในหลายๆคดีเนี่ย
ครับ
ทางบริษัทประกันเองเนี่ยใช้เงินของบริษัทเนี่ยเพื่อที่จะสืบสวนสอบสวน
ใช่ครับใช่
มากมากเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าทุนประกันมันเยอะใช่ไหมฮะบางทีห้าล้านสิบล้านเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตายจริงหรือเปล่า
ใช่ตายใช่ใช่ใช่แต่เคสนี้ถ้าผมฟังข่าวมานะเขาบอกว่า
โดนจี้จริงหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
อะไรนะครับ มีคนมาปล้นจะมาลักทรัพย์อ่านะฮะจะมาปล้นจะมาทรัพย์ตำรวจถามว่าเขามาอย่างไร
ฮะอ๋อเหรอฮะ อ๋อ
คุณผู้หญิงบอกว่า
อืม
ขี่รถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่เสียงดัง
อืม
อ่านี่นี่ข่าวมานี้นะขี่รถมอเตอร์ไซค์ขับรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่เสียงดัง
ครับ อืม
แต่ตำรวจก็เดินไปสอบถามเพื่อนบ้านณเวลานั้นมีรถมอเตอร์ไซค์เสียงใหญ่คันใหญ่เสียงดังมาไหม
อืม
เพื่อนบ้านบอกไม่ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์เลย
อืม
ความพิรุธมันเริ่มจุดประกายขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ครับ
สอบเข้าเยอะๆสอบเข้าเยอะๆเป็นการกดดัน
พวกนี้ออกอาการแน่ใช่ไหมครับพี่กบ
เลยต้อง ใช่ครับ ใช่ครับ อย่าคิดนะครับว่าคุณทำ
อืม
แล้วคุณปฏิเสธ
อืม
จิตวิทยาในการสอบสวนของพนักงานสอบสวนจิตวิทยา ในการสอบถามของของอัยการจิตวิทยาในการสอบถามของทนายเนี่ย
อืม อืม
เขาจ้องมองตาคุณนิดเดียวถ้าคุณหลบสายตาเนี่ยเป็นจุดประกายเลยว่าคุณโกหก
รู้เลยใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คืออาชีพของเขา
ใช่ครับอาชีพครับ
อย่าคิดว่าจะตบตาได้
ใช่ครับไม่ได้ครับ
อืม
ตำรวจเมืองไทยเก่ง
ใช่ไหมฮะ
แต่ขอตำรวจเมืองไทยใช้ความเก่งให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศประเทศชาติ
ใช่ไหมฮะ
อย่าเอาความเก่งไปใช้ในทางเสียหาย
ใช่ไหมฮะ
อันนี้ผมไม่ได้กระทบตำรวจนะครับ
มีเอส
ครับ
เอ็ม เอส เข้ามานะครับ
ครับ
ไม่หมดไม่หมดนะฮะศาลตัดสินให้คุมประพฤติ สามถึงหก เดือนนะครับผมคดีเกี่ยวกับยาเสพติดโอเคเจอแล้วครับการเสพยาไอซ์คดีความจะอยู่ในประวัตินานกี่ปีนะครับถึงจะลบได้
ครับ ครับ คือคือจริงๆแล้วครับว่า ส่วนใหญ่ ประวัติจะอยู่ที่กองทะเบียนประวัตินะครับ
ฮะ
นะครับก็ประมาณสักสิบปี
สิบปี
สิบปี
สิบปีโอเค
สิบปี
สิบปีถึงจะลบไป
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเกิดคดีใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ที่ลบไปเนี่ยมีสิทธิ์ไหมฮะว่าดึงเข้ามาพูดในถกเถียงใน
ใช่ใช่ครับใช่
เรียกว่าอย่าให้เกิดดีกว่า
อย่าเกิดดีกว่า
ยังไงก็อยู่ในนั้นใช่ไหม
ถ้าเกิดแล้วเนี่ยถูกขึ้นอยู่ในกองทะเบียนประวัตินะครับคุณจะไปทำงานรับราชการต่างๆเนี่ยยากมาก
ฮะ อืม
นะครับทำอะไรยากมากเพราะว่าบางหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยเขาตรวจสอบประวัติไปหมดเลย
ฮะ
อย่าไปมองอะไรนะคุณบอล มองผมดีกว่า
ฮะ
ผมจะเป็นทนายได้เนี่ยสภาจะออกใบอนุญาตได้เนี่ยต้องสอบประวัติไปถึงณถิ่นฐานภูมิลำเนาถิ่นเกิด
อืม
ผมมีคดีอะไรติดตัวอยู่บ้างไหม
อื
ถ้ามีคดีติดตัวที่ถูกบล็อกห้ามการเป็นทนายเนี่ยผมเป็นไม่ได้นะ
ม อืม
เหมือนกันท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน
อืม
คดียาเสพติดที่เป็นคดีที่สังคมรังเกียจ
อืม
หน่วยงานทุกหน่วยงานเขารังเกียจ
อืม
อย่ามีเด็ดขาดขอร้องเลยนะครับมันจะเป็นความเดือดร้อนของตัวคุณเองด้วยของครอบครัวคุณด้วย
อืม อืมทั้งนี้ทั้งนั้นสิบปีใช่ไหมฮะสิบปีเนี่ยถ้าสมมุติว่าไปสมัครงานแล้วเกิดการตรวจย้อนหลังเนี่ยสิบปีไม่เจอแน่
นะ ครับ ครับ ไม่เจอแน่ฮะถ้าเกิดสิบปีไม่เจอแน่ครับ
อืม ทั้งนี้ทั้งนั้นในคดีอื่นเนี่ยถ้าเกิดไปก่ออะไรอีกเนี่ยตรงนี้ถูกหยิบยกมาแน่
ครับ มันก็ ใช่ใช่ครับใช่
แล้วทำให้ยิ่ง
ใช่ครับ
หนักเข้าไปใหญ่
ยิ่งหนักไปใหญ่ครับใช่
อือ เอาละครับแหมวันนี้เวลาเรา หมดแล้วนะฮะ
ครับ
แต่ผมขอบอกเลยว่า เราทุกอาทิตย์เราจะกลับมาใหม่นะครับวันเสาร์นะครับ
ครับ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ครับ
กับทนายพี่กบนะครับผมก็จะขอให้ท่านมาให้มากที่สุด
ครับ เอ่อคุณบอลอย่างนี้คุณบอลผมจะ คือคือวันนี้เป็นวันแรกที่มามาจัดรายการวันเสาร์นะครับ
ครับ
ไม่ได้ จัดแผนเรื่องของการเวลาไว้
ครับ
นะครับก็ต้องขออนุญาตว่า สัปดาห์หน้าถ้าผมผมวางแผนได้ผมมา
ครับผม
แต่ถ้าผมวางแผนไม่ได้ซึ่งไม่ไม่สามารถที่จะหาใครมาได้เพราะว่าแผนงานเนี่ยผมต้องวาง
อืม อืม
บางครั้งวางแผนในการทำงานเนี่ยสามเดือนล่วงหน้าเลยนะครับ
ครับ เข้าใจครับผมในงานทนาย
นะครับ ถ้ามาได้เดี๋ยวจะมา
ครับผม
แต่ผมคิดว่า ค่อนข้างมีปัญหาแน่นอน
อืม
ในสัปดาห์หน้าอาจจะมาไม่ได้
ในบางเคสที่ว่าพี่กบติดว่าความหรือว่าต้องไปหาลูกค้าเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผมขอโฟนอินเข้าไปหน่อยฮะบางทีอาจจะคำถามหนึ่งคำถาม
อ๋อยินดีฮะคุณคุณบอลยินดี
อย่างน้อยให้ได้ยินเสียง
ยินดีฮะจากโฟนอินจะโทรหาผมก็ได้หรือจะให้ผมโทรมาที่ช่องส่งก็ได้
ฮะ ครับผม
นะฮะ นะครับยินดีมากครับ
ฮะ
ในช่วงเวลานั้น บางทีบางบางถ้าผมอยู่ในกรุงเทพเนี่ยผมผมผมมาให้ได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าผมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมาไม่ทันและ
ครับผม
บังเอิญสัปดาห์หน้าเนี่ยผมติด ว่าความอยู่ที่แถบภาคอีสาน
อืมต้องเดินทางไกล
ไม่มั่นใจว่ามาทันหรือเปล่าครับใช่
เอาละครับเดี๋ยว
ซึ่งนัดไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ
เราว่ากันอีกทีนะฮะ
เราว่าอีกทีหนึ่งนะครับครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านมากๆเลยครับและขอบคุณทนายพี่กบนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยที่
ครับ ครับ ขอบคุณมากคุณบอลด้วยครับ
ที่มาตอบคำถามเราวันนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าคุณต้องกังวลกับผิวที่คล้ำจุดด่างดำขาดเสน่ห์บน